คนที่ชอบเล่นไฮโน่ชอบเล่นเพราะเหตุผลอะไรเหรอครับ ส่วนที่ผมชอบเล่นเพราะช่วงต้นเกมแม่งโคตรขี้โกง เข้าไปป่วนป่าฝั่งข้ามได้แบบชิวๆนะ โดยเฉพาะยิ่งมีโรมมิ่งมาช่วยด้วยนี่บอกเลยว่ากดยับ แต่ลึกแบบนี้เหมือนจะไม่ดีนะใช้ flicker ไปแล้วด้วย ผมกลายร่างเป็นตัวตีใกล้นะครับ หลังจากนั้นก็ไล่หวดแบบชิวๆแม้จะโดนแม็กตัดเลือดแต่ผมก็ยังใช้ skill 2กระโดดออกมาได้ เป็นไงป่วนป่าแบบโคตรโกงอ่ะ แต่พอไปสู่กลางเกม late game นี่อาจจะต้องใช้แบบร่างตีไกล เพราะว่าเล่นร่างตีใกล้แล้วโดนลุมกระทืบตายง่ายมาก เปล่าหรอกจริงๆอันนี้ผมแหลมเอง โทษทีว่ะเพื่อน ผมกับเพนพยายามตี dark อยู่นะ แต่เหมือนฝั่งข้ามจะไล่แก๊กมา พี่แก๊กก็เดินลากเข้ามาให้แบบนี้โอ้โห บอกเลยว่าสวย แต่ไม่ใช่สวยครับกลายเป็นสวยเฉย พี่แก๊กดูดอย่างคมครับผมปาท่าหนึ่งตามด้วยสไลด์เข้าไปตีแบบรัวๆ แล้วก็เก็บงานด้วงมาด้วย skill หนึ่งฝั่งข้ามมาเติมกันครับพยายามไล่ปิดแก๊กพี่ทาร่าก็กระโดดเข้าไปแต่โดนแก๊กดูดแบบนี้โอ้โห บอกเลยว่าสวย คือแก๊กนี่ช็อตปาฏิหาริย์จัดดึงแบบคมๆเลยครับพี่แม็กพยายามจะหนีก็โดนผมเก็บงานไป แล้วทาร่าคิดว่าตัวเองรีเลือดโหดครับเข้ามาปั่นแบบนี้ผมมีตัดเลือดนะเพื่อนคือแบบผมออกตัดเลือดชิ้น2อ่ะทาร่าไม่ได้เกิดโอ้โหแก๊กตัวนี้บอกเลยว่าดูดสวยจัด แต่ว่าฝั่งเราเหมือนจะอยู่ไม่ครบครับฝั่งข้ามมาเต็ม ผมเองก็พยายามกด ulti แล้วจ่าย damage แบบชิวๆอยู่ด้านหลัง พี่ลอเลี้ยวก็พยายามมาไล่ปิดงานผมครับแต่เหมือนจะลังเลครับเปลี่ยนเป้าโฟกัสไปเป้าโฟกัสมาโดนผมปาท่าหนึ่งยัดเรื่อยๆครับบอกเลยว่าเจ็บจัด ผมเห็นเขาเลือดเหลือน้อยครับเลยพยายามเข้าไปปิดงาน แต่ว่าปาท่าหนึ่งไม่โดนก็ยังดีที่กลายเป็นร่างตีใกล้แล้วก็เก็บงานมาได้ พอเพื่อนเรามาครับบอกเลยว่าลุมสกรรมฝั่งข้ามอย่างโหดส่วนผมปา skill ฟรีจัดๆอยู่ด้านหลัง